เออเพื่อนสวยๆสวยครับ เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Kitrito นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่น Nakroth นะครับ skin Cybercore นะ ผมไม่ไม่รู้ว่ามัน bug หรือเปล่านะครับ ว่าคือ effect skill มันครบ ครบแบบคล้ายๆ Nakroth เลเวลสามเลยนะครับ คือผมซื้อมาซื้อมาแค่ ยี่สิบห้า คูปองเองนะครับ แต่ว่านั่นมันน่าจะเป็น bug ไม่ก็ จี เอ็ม เขาปรับมาใหม่นะครับ สวยมากเลย ว่าจะเป็นยังไงก็ลองไปดูกันในเกมเลยครับ ทุกคนเห็นในหน้าโหลดไหมครับ มันยังเป็น Evo Level หนึ่ง นะ แต่รอดูในเกมเลยนะครับ Effect Skill มันจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่แค่ Level หนึ่ง นะ เริ่มเกมมาผมอัพหนึ่งนะครับ Nakroth เนี่ย ดู ดู skill นะฮะ โคตรสวยอะ่ะ คือแบบสายฟรีก็แบบเติมนิดๆหน่อยๆอ่ะ เออไม่ใช่ฟรีหรอก เติมนิดๆหน่อยๆก็ได้ skill สวยๆแล้วนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรือเปล่า แต่ว่าดีเหมือนกัน ไม่ต้องเติมเยอะก็ได้ skin สวยๆเล่นแล้ว โอเค เราฟาร์มจบบนนะครับ ถ้าจะเวทคลิปได้นะ น่าจะตายครับตายเข้ามาเลย ได้ไหมเนี่ย ได้สามตัวเลยนะ แล้วได้บูเขาด้วย อุ๊ย กดผิดขอโทษ ได้บูเขาด้วยนะ เพราะว่าเขาน่าจะจบล่าง โอเค เอาตัวลิกด้วย แถมแถม อุ้ย เขาไปเวทบูผมนะ มันก็จะตายแล้วด้วยหลบออกมาก่อนนะครับ เราทีมทีมเราไม่พอนะ อุ้ย ต้องการเล่นหน่อย อ๋อ ผมเล่นเยอะไปหน่อยนะครับเมื่อกี้ ผมเล่นเล่นเร็วไปหน่อย รับ skill โคตรเยอะเลย ฟาร์มต่อครับ ฟาร์มซ่อม เอามังกรได้นะครับ ช็อตนี้ น่าจะไม่มีใครมา อืม ไม่มี punish อะแต่ว่าไม่น่า มีคนลาด เพราะว่าเขาลงล่างกันหมด ฟาร์มไปก่อนนะครับ รอได้ Soul Reaver แล้วค่อยเล่นนะ ถ้าว่าไม่รีบจริงๆก็รอ Soul Reaver ก่อนนะครับ จะได้แรงๆ รอบูเกิดด้วย บูกำลังจะเกิดนะ อืม จังหวะนี้เล่นได้นะครับ อย่างนี้เวทเลย แล้วก็ไปบนต่อเลย เฮ้ย บนสวยละ ทำดีเพื่อน อืม เราติดดีบัฟอะ ยังไม่อยากเปิดดาบ ชื่อ เวทป่าเขาให้หมดเลยนะ ไม่ให้เหลือ ดักก่อนนะครับ มีคนดูดนะ ก็ สวยครับ อืม กลับมาฟาร์มก่อนนะ ถอยมาก่อน เดี๋ยวซาต้ามันบิน ซาต้าบินไปแล้วนะข้างล่าง เฮ้ย แต่เขาตามว่ะ ตามอย่างนี้โดนนะเนี่ย ถอยมาก่อนไหมอันนี้ ไม่ไหว นี่จะเอากลาง กีบตัวเดียวไม่ได้ไม่ได้ ล่างน่าจะมีคนกันให้นะ อย่างนี้เราเอาคองเลยแล้วกัน เอาดาร์กนะ อืม โจ๊กน่าจะเจ็บ เอาเจ็บได้ ได้เนี่ย อันติ เฮ้ย อืม เราต้องหาจังหวะเข้านะครับ ถ้าเล่น Nakroth อะ อันไหนที่เข้าไม่ได้ก็ใช้ skill แบบ ทิ้งไปเลยนะ จะได้รี cooldown เร็วๆนะครับ มาแคน รอดปะเนี่ย สวยยีน่า ทำดี ไป speed ไปกลางเลยนะ skill สวยอยู่นะครับทุกคน แบบแค่เลเวลหนึ่งเองอะ มันน่าจะเป็น bug หรือไม่ก็ เอ่อ เป็นไอ้นี่ เป็นเขาปรับมาให้เป็นแบบนี้อยู่แล้ว โอเค เอามังกรก่อน โอเมนเจ็บอย่างนี้ ไม่มีใครมากันเลยนะ ไปไหนกันหมดอะทีมเขา ขอฟ้าก่อนนะ เราไม่มีฟ้าแบบ เราไม่เก่งนะ Nakroth อะ ทุกคน อืม อุ๊ย ชนะตัวนี้ โอ้โห มีคนโยน โอ้โห ตายเลยอะ มีคนโยนแล้วหนึ่ง เข้าผิดนะครับเมื่อกี้ อย่าหาทำนะ กดผิดทุกคน แห้งเลย โอเค ปึ๊บ มาดาก่อนแล้วกัน แต่เพื่อนบวกอยู่อะ เพื่อนถอยมาก่อน เอา objective ก่อน สวย ไปเลย ไปบว กัน นึกว่าแก๊กมันจะดึง โอ้โห แถมเอฟเฟกต์วาร์ปมันเป็นแบบ เหมือน Nakroth ธรรมดาเลยนะ ก็ใครที่ สนใจก็ลองไปซื้อกันได้นะครับ ราคาก็ เพียงแค่ ยี่สิบห้า คูปองก็ได้เอฟเฟกต์ที่แบบ สวยแล้วนะ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรนั้นก็เจอกันครับผม